สวัสดีค่ะมาพบกับครูเมย์ในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในหัวข้อเรื่องประเภทของสมรรถภาพทางกายและวิธีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันในชั่วโมงนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้รับนั่นก็คือนักเรียนได้พัฒนาสมรรถภาพทางกายของตนเองให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายประเภทของสมรรถภาพทางกายได้ค่ะข้อที่สองนักเรียนสามารถคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายและวัดส่วนรอบของกล้ามเนื้อของตนเองได้ค่ะ ข้อที่สามนักเรียนเห็นประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูเมย์มีคำถามให้นักเรียนช่วยกันตอบหนึ่งข้อนะคะนั่นก็คือนักเรียนคิดว่าสมรรถภาพทางกายคืออะไรคะ การมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเก่งมากค่ะมีอีกไหมเอ่ย ไม่เหนื่อยง่าย มีไหมคะด้านหลัง เป็นสิ่งบ่งบอกความแข็งแรงของร่างกายเยี่ยมมากนะคะทั้งหมดที่นักเรียนตอบมาคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าสมรรถภาพทางกายเนี่ยมีประเภทอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในหัวข้อที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือความหมายของสมรรถภาพทางกายนะคะซึ่งหมายถึงสภาพของร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมนะคะโดยที่ไม่เกิดความเหนื่อยล้านะคะหรือว่าไม่เหนื่อยง่ายนั่นเองนะคะมีความกระฉับกระเฉงสดชื่นนะคะผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายเนี่ยจะสามารถกลับคืนสู่สภาวะร่างกายปกติได้ง่ายกว่าอ่าง่ายกว่าสำหรับคนที่มีสมรรถภาพทางกายที่แย่นะคะหรือสมรรถภาพทางกายที่ไม่ดีก็จะเกิดความที่เหนื่อยล้ามากกว่านะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทของสมรรถภาพทางกายนะคะมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งนะคะสุขสมรรถนะหรือสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะในภาวะของบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬานะคะควรทำความเข้าใจถึงสุขสมรรถนะซึ่งประกอบด้วยดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะคะเป็นความสามารถของหัวใจหลอดเลือดระบบหายใจเม็ดเลือดนะคะที่สามารถนำออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อนะคะหรือสังเคราะห์เป็นพลังงานนั่นเองนะคะรวมถึงความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะใช้ออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะผู้ที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงจะสามารถเคลื่อนไหวหรือออกกำลังกายโดยไม่เหนื่อยง่ายค่ะ มาต่อในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะคะความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะและระบบหายใจนะคะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงนะคะเนื่องจากมีคุณค่าในการต่อสู้ป้องกันโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดนะคะโรคอ้วนนะคะโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจรวมรวมไปถึงนะคะความเครียดด้วยค่ะ ต่อไปมาดูข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะหมายถึงแรงสูงสุดที่เกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะหรือเกร็งกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งที่เราจะทำการผลักยกดึงและดันนะคะในกิจกรรมต่างๆนะคะส่วนคำที่สองนะคะนั่นก็คือความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะหมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งนะคะที่หดตัวซ้ำๆกันเป็นระยะเวลานานนะคะเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆได้นะคะ ความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะสำหรับผู้ที่มีไม่เพียงพอนะคะจะไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆออกกำลังกายต่างๆได้อย่างเต็มความสามารถนั่นเองค่ะ หนึ่งจุดสาม นะคะความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อนะคะหมายถึงช่วงกว้างการเคลื่อนไหวนะคะของข้อต่อหรือกลุ่มข้อต่อหรือที่เรียกว่า range of motion นั่นเองนะคะเป็นการเคลื่อนไหวเต็มข้อต่อนะคะปัจจัยที่มีผลต่อความอ่อนตัวนะคะนั่นก็คือกระดูกกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อรวมไปถึงเอ็นรอบๆข้อต่อนั่นเองค่ะ หนึ่งจุดสี่ นะคะองค์ประกอบของร่างกายนะคะหรือ body composition นะคะมีอยู่สองส่วนประกอบด้วยกันนะคะข้อหนึ่งนะคะเนื้อแท้หรือน้ำหนักของร่างกายที่ปราศจากไขมันนะคะข้อที่สองไขมันและเนื้อเยื่อนะคะหากร่างกายมีไขมันจนเกินไปนะคะจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะการทดสอบองค์ประกอบของร่างกายนะคะใช้การวัดค่าดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ นะคะซึ่งสามารถเกิดจากการปฏิบัติกิจกรรมทางกายพฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะถ้าเรามีพฤติกรรมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะจะส่งเสริมทำให้มีสุขสมรรถนะที่ดีนะคะและช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่อไปนี้นะคะโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคอ้วนนะคะและโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ มาดูประเภทของสมรรถภาพทางกายต่อนะคะอย่างที่ครูเมย์ได้กล่าวไปนะคะประเภทที่หนึ่งคือสุขสมรรถนะหรือสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพในภาวะของบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬานะคะเรามาดูประเภทที่สองนะคะทักษะสมรรถนะ นะคะหรือสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะอันนี้จะเกี่ยวข้องกับนักกีฬานะคะเพื่อใช้ฝึกและใช้แข่งขันเพื่อความเป็นเลิศในกีฬานั้นๆนะคะซึ่งประกอบด้วยดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ การทรงตัวหรือ balance นั่นเองนะคะ หมายถึงความสามารถในการรักษาสมดุล การทรงตัวในทั้งขณะอยู่กับที่ และการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่างๆค่ะ ข้อสองนะคะ พลังหรือ power นั่นเองนะคะ ความต้องการที่จะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ อย่างทันทีทันใดนะคะ ใช้เวลาสั้นที่สุดนะคะ ออกแรงจำเป็นเท่าที่จำนวนที่ต้องการนะคะ โดยกีฬาที่เกี่ยวข้องในเรื่องของพลังกล้ามเนื้อนะคะ นั่นก็ได้แก่การกระโดดไกล กระโดดสูงนะคะ ขว้างจักรทุ่มน้ำหนักพุ่งแหลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สองจุดสาม ความคล่องตัวหรือ agility นะคะ ซึ่งหมายรวมถึงความสามารถในการเปลี่ยนทิศทาง การมีความคล่องแคล่วว่องไวกับตัวเองนะคะ มีประสิทธิภาพเทื่องซึ่งควบคุมได้ในขณะที่เคลื่อนไหวนะคะ ด้วยการใช้แรงให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความเร็วหรือ speed นะคะ หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็วจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ สองจุดห้า นะคะ เวลาการตอบสนองนะคะ ซึ่งมีหลายประเภทนะคะ ได้แก่ หนึ่ง เวลาเคลื่อนไหวนะคะ เวลาเคลื่อนไหวมีความหมายต่างจากความเร็วนะคะ เพราะหมายรวมถึงการเคลื่อนที่ด้วยส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ของร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ สองนะคะ เวลาปฏิกิริยานะคะ หมายถึงระยะเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเคลื่อนไหวต่อการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกนะคะ ตัวอย่างเช่น การวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ถูกกระตุ้นจากเสียงปืนในการออกตัวนะคะ ซึ่งระบบประสาทสั่งงานนะคะ สั่งการให้กล้ามเนื้อเนี่ยพุ่งตัวออกวิ่งนั่นเองค่ะ สองจุดหก นะคะ การทำงานประสานสัมพันธ์นะคะ หมายถึงการเคลื่อนไหวในการทำงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง นุ่มนวล สม่ำเสมอนะคะ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ อย่างเกิดการเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพตามเป้าหมายนะคะ กีฬาที่เกี่ยวข้องนะคะให้นักเรียนสังเกตภาพทางด้านขวามือนะคะ ก็คือกีฬาเทเบิลเทนนิสนั่นเอง จะต้องอาศัยนะคะ การทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ยังรวมถึงการเคลื่อนไหวในทุกประเภทด้วยค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์มีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันปฏิบัตินะคะ นั่นก็คือนักเรียนเปรียบเทียบการมีสมรรถภาพที่ดี และการมีสมรรถภาพที่ไม่ดีเป็นอย่างไรนะคะ ช่องซ้ายมือนะคะ นั่นก็คือการมีสมรรถภาพที่ดีนั่นเอง ส่วนช่องขวามือก็คือการมีสมรรถภาพที่ไม่ดีที่ส่งผลต่อร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ว่าการมีสมรรถภาพที่ดีมีอะไรบ้างคะ เก่งมากนะคะ เราจะไม่เหนื่อยง่ายนั่นเอง ต่อไปคือ เยี่ยมค่ะ มีความคล่องตัวในการปฏิบัติกิจกรรมของชีวิตประจำวันนะคะ ข้อสาม มีอะไรอีกเอ่ย เยี่ยมมากนะคะ มีความสดใสร่าเริงอารมณ์ดีนั่นเอง ต่อไปมีอะไรอีกคะ เก่งมากนะคะ สุขภาพดีไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ สุดท้ายนั่นก็คือ มีบุคลิกภาพที่ดีนั่นเองนะคะ เรามาดูช่องขวามือนะคะ ถ้าเรามีสมรรถภาพที่ไม่ดีจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไรนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างเอ่ย เก่งมากนะคะทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะหอบหายใจหอบนั่นเองนะคะข้อสอง เก่งมากนะคะเชื่องช้าไม่คล่องตัวนะคะถ้าเราแบบ เคลื่อนไหวช้าเราก็จะเกิดการไม่คล่องตัวส่งผลทำให้การปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยก็เฉื่อยชาลงไปด้วยนะคะข้อสามว่าไงเอ่ยด้านหลัง เยี่ยมมากนะคะไม่ร่าเริงไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเองต่อไป เจ็บป่วยง่ายนะคะเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะและสุดท้ายนั่นก็คือ บุคลิกภาพไม่ดีนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายช้านะคะเฉื่อยช้ามันก็จะส่งผลทำให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยไม่ดีไปด้วยนั่นเองค่ะ การมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีนะคะก่อให้เกิดผลดีกับตนเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะส่งผลต่อด้านจิตใจด้วยนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่จิตที่ดีสดใสร่าเริงนะคะอารมณ์ดีนะคะและยัง ปลอดภัยต่อโรคด้วยนะคะไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องระบบทางเดินหายใจกล้ามเนื้อต่างๆได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะประเภทของสมรรถภาพร่างกายนะคะเรามาดูการทดสอบและพัฒนาของสมรรถภาพทางกายกันเลยนะคะวิธีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายนะคะซึ่งมีสองวิธีนะคะเป็นการทดสอบแบบง่ายสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะและการทดสอบเชิงการแพทย์นะคะซึ่งต้องอาศัยอุปกรณ์และเครื่องมือในการทดสอบนะคะการทดสอบสมรรถภาพแบบง่ายนะคะเพื่อตัดสินความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะและจดบันทึกไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ การวัดขนาดสัดส่วนนะคะ ข้อกอไก่นะคะการวัดค่าดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ นะคะเพื่อวัดถึงความเหมาะสมของขนาดรูปร่างนะคะหรือวัด น้ำหนักสัมพันธ์กับส่วนสูงหรือไม่นะคะจากนั้นนำค่าเฉลี่ยที่ได้นะคะมาคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ เรามาดูสูตรการคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ นะคะเราจะใช้สูตรดังนี้นะคะใช้น้ำหนักตัวเป็นตัวตั้งนะคะทำเป็นกิโลกรัมนะคะหารด้วยส่วนสูงทำเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะโดยส่วนสูงเนี่ยถ้าเราสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะเราจะใช้เป็นเมตรโดยการใช้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปนะคะคุณเมย์จะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะโดยให้นักเรียนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะคะจากนั้นนำมาคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ นะคะและเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานรายการดัชนีมวลกายนะคะโดยให้นักเรียนระบุเพศอายุน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะส่วนสูงเป็นเมตรนะคะและมีค่า บี เอ็ม ไอ โดยหน่วยจะเป็นกิโลกรัมนะคะต่อตารางเมตรนั่นเองค่ะ นะคะหลังจากที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมแล้วนะคะครูจะขอยกตัวอย่างนักเรียนสองคนนะคะโดยเป็นผู้ชายหนึ่งคนและเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะออกมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะตามเกณฑ์ดัชนีมวลกายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำตอบจากเพื่อนๆกันเลยนะคะ ช่องสีฟ้าด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นของนักเรียนชายนะคะเพศระบุเป็นเพศชายอายุสิบสี่ปีนะคะน้ำหนักก็คือสี่สิบกิโลกรัมนะคะส่วนสูงทำเป็นเมตรก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ เมตรนั่นเองนะคะและได้คำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ แล้วผลปรากฏว่าได้ สิบเก้าจุดสามสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูของนักเรียนหญิงบ้างนะคะช่องสีม่วงขวามือนะคะระบุเพศหญิงอายุสิบสี่ปีเช่นเดียวกันนะคะน้ำหนักสามสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งจุดสี่สอง เมตรและผลปรากฏว่าค่า บี เอ็ม ไอ ของเพื่อนอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเมตรต่อไปนะคะเรามาดูเกณฑ์มาตรฐานนะคะรายการดัชนีมวลกายนะคะสำหรับเด็กไทยอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะคะโดยเรามาดูที่เพศชายก่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อนนักเรียนชายเราได้ค่า บี เอ็ม ไอ สิบเก้าจุดสามสอง กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะเรามาดูว่าอยู่ในช่วงไหนนะคะคำตอบก็คือ ช่วงมวลกายพอเหมาะนะคะอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดจุดหกแปด ถึง ยี่สิบสองจุดสามแปด นั่นเองค่ะอยู่ในระดับปกติค่ะ ต่อไปนะคะของนักเรียนหญิงนะคะเพื่อนนักเรียนหญิงเมื่อสักครู่นี้คำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ ได้ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะคะจัดอยู่ในช่วงมวลกายพอเหมาะเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในระหว่าง สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการวัดขนาดสัดส่วนร่างกายนะคะวัดจากความยาวหรือส่วนรอบของกล้ามเนื้อสิบแห่งนะคะเราจะใช้หน่วยเป็นนิ้วหรือเซนติเมตรก็ได้แต่ถ้าใช้เป็นนิ้วก็ใช้เป็นนิ้วทั้งหมดสิบส่วนนะคะใช้เป็นเซนติเมตรก็ต้องใช้เป็นเซนติเมตรทั้งหมดสิบส่วนเหมือนกันนะคะส่วนที่วัดสิบแห่งนะคะมีดังนี้ หนึ่ง อกบนนะคะวัดจากใต้รักแร้เหนือทรวงอกโดยใช้สายวัดวัดรอบตัวนะคะจากใต้รักแร้เหนือทรวงอกนั่นเองนะคะข้อสองรอบอกนะคะวัดจากด้านหลังนะคะรอบตัวเป็น รอบของยอดทรวงอกนั่นเองนะคะข้อสามแขนบนนะคะวัดจากกึ่งกลางระหว่างหัวไหล่นะคะและศอกทั้งท่าเบ่งแขนและท่าปกติค่ะ ข้อสี่นะคะใต้อกนะคะเป็นส่วนกลางของกระดูกทรวงอกนะคะและระหว่างอกและเอวนั่นเองค่ะ ข้อห้านะคะเอววัดจากส่วนที่เล็กที่สุดของเอวค่ะ ข้อหกนะคะท้องต่ำจากใต้สะดือสองนิ้วค่ะ ข้อเจ็ดนะคะสะโพกส่วนที่กว้างที่สุดของก้นนั่นเองนะคะ ข้อแปดนะคะโคนขาบนนะคะซึ่งถัดลงมาจากก้นย้อยนะคะก้นย้อยนั่นคือส่วนสุดท้ายของแก้มก้นของเรานั่นเองนะคะส่วนล่างสุดนะคะ ข้อเก้านะคะโคนขาล่างนะคะวัดจากหัวเข่านะคะเหนือขึ้นมาจากหัวเข่าสี่นิ้วค่ะ ข้อสิบนะคะน่องเป็นส่วนที่กว้างที่สุดของน่องค่ะ ต่อไปนะคะครูเมย์จะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะโดยให้นักเรียนเขียนน้ำหนักปัจจุบันของตนเองลงในตารางแบบบันทึกนะคะจากนั้นจับคู่กับเพื่อนนะคะผลัดกันวัดส่วนรอบของกล้ามเนื้อทั้งหมดสิบแห่งนะคะโดยบันทึกผลการวัดส่วนรอบของกล้ามเนื้อลงในแบบบันทึกทีละรายการค่ะ เรามาดูตารางบันทึกนะคะตารางบันทึกมีทั้งหมดสิบสองช่องนะคะเราจะวัดทุกๆเดือนนะคะก็จะรวมเป็นหนึ่งปีนะคะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งให้นักเรียนใส่ลงในช่องที่หนึ่งนะคะ รายการแรกนะคะก่อนที่จะเข้ารายการที่หนึ่งนะคะก็จะให้ใส่น้ำหนักนะคะหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะข้อที่หนึ่งอกบนข้อสองรอบอกข้อสามแขนบนหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะถ้าใช้เป็นเซนติเมตรก็เซนติเมตรทั้งหมดสิบแห่งนะคะ ข้อสี่นะคะใต้อกนะคะข้อห้าเอวข้อหกท้องข้อเจ็ดสะโพกนะคะข้อแปดโคนขาบนข้อเก้าโคนขาล่างนะคะและข้อสิบน่องนะคะซึ่งตารางบันทึกสัดส่วนและน้ำหนักนะคะก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งปีให้บันทึกเดือนละหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวครูเมย์จะให้เวลานักเรียนไปปฏิบัติกิจกรรมได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วนะคะครูเมย์ก็จะขอสุ่มตัวแทนห้องหนึ่งคนนะคะออกมานำเสนอผลการวัดให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำตอบจากเพื่อนที่เขาปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ น้ำหนักนะคะเพื่อนบันทึกสามสิบแปดกิโลกรัมอกบนเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะรอบอกแปดสิบเซนติเมตรแขนบนยี่สิบสามเซนติเมตรนะคะ ใต้อกนะคะเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะคะเอวสามสิบเซนติเมตรนะคะ ท้องนะคะสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะสะโพกสามสิบสามเซนติเมตร โคนขาบนยี่สิบสองเซนติเมตรโคนขาล่างสิบแปดเซนติเมตรและสุดท้ายนั่นก็คือน่องสิบห้าเซนติเมตรนั่นนั่นเองค่ะ ในการบันทึกขนาดสัดส่วนนะคะเราควรจะปฏิบัติเดือนละหนึ่งครั้งนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะเพื่อสำรวจพัฒนาการของร่างกายนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาร่างกายตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในหัวข้อวันนี้นะคะครูเมย์ก็ขออนุญาตสรุปนะคะนั่นคือการมีพฤติกรรมการปฏิบัติกิจกรรมทางกายรวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะส่งผลทำให้มีสุขสมรรถนะที่ดีมีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆรวมไปถึงมีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันส่งผลทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาเจอครูเมย์ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ